วันนี้ได้กล้วยน้ำว้ามาจากร้านเอเชีย แต่สุกไปหน่อย อยากกินกล้วยบวชชี ก็เลยจัดการนึ่งซะเลย จากนั้นก็เทน้ำกะทิ1กระป๋อง กับน้ำเปล่า1กระป๋อง ผสมให้เข้ากัน เด็ดใบเตยมาจากสวน ใส่ลงไปในน้ำกะทิให้หอมๆ เราใช้น้ำตาลมะพร้าวและเกลือนิดหน่อย คนให้น้ำตาลละลาย ระหว่างรอกะทิเดือด เราก็มาปอกเปลือกกล้วย หั่นให้เป็นท่อนรอไว้ พอกะทิเดือดก็ใส่กล้วยที่หั่นไว้ลงไป เติมหัวกะทิที่เหลือลงไปให้หมด พอเดือดก็ตักขึ้นใส่ถ้วยกินได้เลย ที่เหลือก็เก็บไว้ไปกินที่ทำงาน ความสุขเล็กๆที่ได้กินขนมไทย